ไปเล่นกับกุลลักกันปะ มามาเล่นกับน้องกัน เอ๊ะ เอานวลโยกเนนบลูบี ออกมาเล่นแต่เช้าเลยอ่ะเด็ก ขิงยังไม่ค่อยเล่นน้องเลยอ่ะน้องคิดถึงอ่ะ ไหนนะคุยกันซิคนดื้ออ่ะ
ไม่ให้ยิ้มเลยเหรอ
ขินขี่ควายไม่ได้มีเล็บ ให้จูบพอ ข้างใต้พุงมีอะไร มาจุบๆก่อน เขาอยากเล่น เนี่ยแล้วก็ไปแกล้งเขานะแล้วก็ไม่เล่นกับเขา เขาจะลงน้ำอยู่ละ ไปเบเบ้ไปเล่นกับน้องปะ ไปไป kiss kiss กัน ไหนไป kiss kiss กัน ตุ๊ดตุ๊ด
ริมหางก็เรียบแล้ว
ตรงไหนริม